อันนี้เป็นอัญชันนะคะแม่
ชันแท้ ชัน
น่ากินมากเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ อืม สิบกว่าปีแล้วนะคะ ขายมาค่ะ
มาหลง
น่ากินมากเลยค่ะ ประมาณกี่ตัวแม่ ยี่สิบบาท
เออเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
ใช่เจ็ด ยี่สิบบาทแต่บางทีลูกค้าเราก็เป็นคนที่ชอบแบบกลัวเขาไม่อิ่มแต่ชอบแถมนิสัยติดแถม
ค่ะ อ๋อ ติดแถมอื้อหือดูดิค่ะคุณผู้ชมแป้งแบบเหนียวหนึบมาก
ติดแถม นิ่มค่ะนิ่มมาก
นุ่มมาก
นิ่ม นิ่มมากมาก นิ่มจริงๆ
นุ่มจริงๆ ตักอยู่ร้าน เอ่อ ขนม ขนมข้าวเกรียบอ่อนนะคะ กล่องละยี่สิบ อันนี้เขาเรียกว่าตลาดสดนะคะ ตักมาเจอร้านนี้เลย น่ากินมากเลยค่ะ ขออนุญาตลงเพจหน่อยนะคะแม่
ได้
ขายลงเพจ
เอาเลยค่ะ
ขายอยู่ประจำเหรอคะแม่ตรงนี้
ค่ะค่ะประจำ
อ๋อ ที่นี่เขาเรียกว่าขนมอะไรอะคะแม่
เรียบอ่อนใบเตยดอกใบเตยนะคะเป็นอัญชันแท้นะจ๊ะ
โอ้เป็นอัญชันแท้ค่ะ
ชันแท้เตยแท้
โอ้ น่ากินมาก
ทำใหม่ๆสดๆค่ะ
อืม หนูมาจากสระบุรี <laughs>
ทานได้ยังเคยทานเลยค่ะ
ค่ะ
อร่อยมาก
มีสีเขียวนะคะ แล้วก็อัญชันนะคะ โอ้ น่ากินมากเลย ขายทุกวันไหมคะแม่อยู่นี่
ขายทุกวันค่ะ
ทุกวันเลย อืม
ทุกวันค่ะ
เมื่อวานนี้หนูแอบเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าไม่ได้มอง ก็คงไม่ไม่ได้เจอแม่ เมื่อวานนี้มาอยู่
พรุ่งนี้ก็มาพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้ก็โกอยู่
อ๋อ
คนเยอะ
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะแม่ตรงนี้
โมงจากสิบ
สิบโมง
สิบโมง
อ๋อ เมื่อวานนี้หนูมาเช้าหนูเลยไม่เจอ
ใช่ค่ะสิบโมงค่ะ
อืม
สิบโมง
จน จนถึง
เอ่อก็เดี๋ยวก็กลุ่มนี้ก็จะหมดแล้ว บ่าย
อ๋อ
บ่ายหมดทุกวัน
สักช่วงบ่ายๆเนาะแม่เนาะก็หมดแล้วเหรอ อืม
อร่อยจ้าอร่อย
น่ากินมากค่ะ โอ้ แต่ถ้าเป็นภาคกลางเขาจะเรียกว่าขนมถั่วแปบใช่ไหมแม่
ถั่วแปบจะเป็นน้ำตาลโรยงานะคะ
อ๋อ ถั่วแปบจะเป็นน้ำตาลโรยงา
อันนี้ไม่ใช่ถั่วแปบค่ะ
อืม
แต่มันถั่วคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ถั่วแปบ
ค่ะ คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะคะทุกคน
จ้ะ ถั่วแปบจะเป็นแป้งหนาๆของเราก็จะเป็นแป้งนิ่มๆ
อ๋อ ของเราจะเป็นแป้งนิ่มๆ ใช่ค่ะแม่ คือแบบ ดูรู้เลยว่าแบบแป้งนิ่มมาก
แป้งนิ่ม
ค่ะ
คือดอกงาจะเป็นกลิ่นใบเตยแล้วก็ดอกอัญชัน
อืม
กลิ่นของเขาเองเลย
นี่ค่ะ นิ่มมาก นุ่มมาก ดูดิคุณผู้ชม โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ แม่ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะคะ
ตลาดเอ่อตลาดเทศบาลศรีมงคลค่ะตลาดศรีมงคล
เทศบาลศรีมงคลอ่า
จ้า
นะคะ ใครมาหล่มสักผ่านไปผ่านมาก็แวะหาแม่ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะมาเลยค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ตลาดศรีมงคลนะคะ
ค่ะ ขายเป็นชุดชุดละยี่สิบเหรอคะแม่
ชุดละยี่สิบจ้ะชุดใหญ่ห้าสิบจ้ะ
อ๋อ ชุดใหญ่ห้าสิบ อืม เดี๋ยววันนี้ เราวันนี้เราไปซื้อไปชิม
ขายเป็น เป็นสิบกว่าปีก็ยี่สิบยังไม่ขึ้นน้ำตาลขึ้นแต่ยังไม่ขึ้น
สิบกว่าปีแล้วนะคะ ขายมาโอ้
ขายค่ะ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ขายแล้วแต่ยังไม่ขึ้นเลย
ค่ะ
ยังราคาเดิมอยู่
อันนี้เป็นอัญชันนะคะแม่
อัญชันแท้แล้ว อัญชัน
มาเที่ยวหล่มสักห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคุณผู้ชม ต้องแวะมานะคะ
ทำใหม่ๆสดๆเลย
นี่เป็นใบเตย ก็คือไม่มีวันหยุดเลยเหรอคะแม่ ส่วนมากจะหยุดไหม
นี่ค่ะบางวันก็เนี่ยหลังหลังหลังปีใหม่ก็จะหยุด
อ๋อหลังปีใหม่แม่จะหยุด
ใช่
ค่ะ
หลังปีใหม่ก็จะหยุด ปีใหม่คนเยอะนะ
อืม
มีวันหยุดคือบางวันก็งงไปหมดว่าคนเยอะไม่เยอะ
ค่ะ
แล้วบางครั้งปกติจะหยุดทุกวันจันทร์อะไร
อ๋อ ค่ะ ส่วนมากจะหยุดทุกวันจันทร์
ใช่
อ๋อ
ก็มีเวลาให้วันวันหยุดพักหนึ่งวัน
อื ม ค่ะ
หลังนะมาชิมกันนะ
โอ้โฮทุกคนดูดิ โอ้โฮ มันน่ากินมากเลยค่ะเนี่ย เสร็จแล้ว อันนี้เป็นอัญชันน่ากินมากเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ วันนี้เรามีบุญวาสนา <chuckles> เรามาเจอ เมื่อเช้า เมื่อวานนี้มาตอนเช้าค่ะไม่เจอ
สิบโมงนะคะจะเจอสิบโมง
ค่ะสิบโมงนะคะทุกคน สิบโมงนะคะ จะเจอแม่นะคะ อืม โอ้ น่ากินมากค่ะ ดูแป้งเขาแบบจะนุ่มแบบนุ่ม นุ่มแบบนุ่มมากๆเลยทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็ใกล้จะหมดแล้วมั้งเนี่ยแม่
ค่ะ อร่อยอร่อยจริงๆไม่ได้โกหก
อร่อยจริงๆไม่โกหกนะแม่เนาะ <chuckles> ของดีหล่มค่ะ
ค่ะมาลงต้องมากิน
เออ
ต้องของของเรา
แม่ยังใช้ใบตองรองอยู่นะคะเนี่ยโอ้
ค่ะ
โหแบบดูอะ ดูจากการใส่คือรู้เลยว่านุ่มมากค่ะ
นุ่มค่ะนุ่ม กี่กล่องคะแป๊บนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ สั่งได้ค่ะ
นะคะแป๊บนึง
โอ้ดูนี่น่ากินมากเลยทุกคน
นิ่มค่ะอัญชันแท้อ่ะแถมอัญชันอันนี้แถมเลยนะคะ
โอ้โห นี่ค่ะยังแถมให้อีกค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อยมาก
นี่ค่ะ กล่องละยี่สิบนะคะ โอ
บาทไม่แพ้งนะคะ
ย
กล่องขาได้ค่ะไปรวมหรือเป็นใบเตยคะ เอารวม เอารวมนะคะแป๊บนึงนะคะ
อืมน่ากินมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะนะคะ เอารวมนะคะแถมเตยให้นะคะ แถมทุกคนค่ะไม่ต้องกลัว
ยังจะแถมยังไงจะแถมอีกนะแม่
มาร้านเราก็แถมแถมทุกคนค่ะ
ถูกแล้วยังจะแถมอีกค่ะ
ถูกแล้วยังแถมอีก
อันนี้คือแบบทานได้เลยปกติทางภาคกลางอ่ะเขาจะมีแบบกินกับน้ำตาลงาเนาะแม่เนาะ
มาได้เลยค่ะลองทานเลยค่ะ ค่ะน้ำตาลงาเป็นถั่วแปบนะคะ
อ๋อ จ้าแต่ที่นี่คือทานแบบทานแบบนี้เลยทานได้เลยค่ะ
อันนี้ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ทานได้เลยค่ะกินได้เลยอร่อยลองทานลองลองทานดูนะอร่อยมากอร่อยจริงๆไม่ได้โม้
นี่นะคะ อืม สิบกว่าปีแล้วนะคะ ขายมาค่ะ
มาหล่มต้องมากินขนมเรา
มาหล่มห้ามพลาดเลยเนาะแม่เนาะอืม
ค่ะห้ามพลาด เพราะมันมีแค่หล่มนะคะที่อื่นไม่มีค่ะเป็นถั่วแปบ
อ๋อ ค่ะแม่
ที่นี่จะเป็นข้าวเกรียบอ่อนนะคะ
ค่ะ
ลองทานดูมันจะกลิ่นอันนี้ออกนะกลิ่นใบเตย
กลิ่นใบเตยหอมมากเลยค่ะ
กลิ่นออกเลยค่ะลองลองลองดู กลิ่นใบเตยออกเลยใบเตยออกน้ำตาล
อืม มาปิดไว้นะคะ ประมาณกี่ตัวแม่ ยี่สิบบาท
เออเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
ใช่เจ็ดตัวยี่สิบบาทแต่บางทีลูกค้าเราก็เป็นคนที่ชอบแบบกลัวเขาไม่อิ่มจะชอบแถมนิสัยติดแถม
จ้ะ อ๋อ ติดแถมอื้อหือดูดิค่ะคุณผู้ชมแป้งแบบเหนียวหนึบมาก
ติดแถม นิ่มค่ะนิ่มมาก
นุ่มมาก
นิ่ม นิ่มมากมาก นิ่มจริง
นุ่มจริงๆค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ
ๆของแท้เลยค่ะทำใหม่ๆสดๆทุกวันขายหมดทุกวัน
มันเป็นใบเตย เป็นสูตรของแม่เองเลยใช่ไหมคะ ตอนแรกเลยอะ
ของ เอ่อเป็นของที่บ้านหมดเลย แต่ก่อนจะมีคุณยายมาขายต่อทอดกันมาจ้ะก็ที่บ้านค้าขายหมดเลย
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อ ที่บ้านค้าขายหมดเลยค่ะ
เป็นพวก ที่บ้านค้าขายทั้งหมด
อืม เดี๋ยวตักให้ดูร้านนะคะ นี่ข้าวเกรียบเป็นขนมข้าวเกรียบอ่อนนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ กล่องละยี่สิบบาทนะคะ มาหล่มสักนะคะ อย่าลืมมาแวะร้านแม่นะคะ นี่ค่ะ